ตั้งจิตตั้งใจให้ดี ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น หายใจเข้ามีสติรู้ หายใจออกมีสติรู้ ลมหายใจ เป็นอุปกรณ์การเจริญสติ อย่างดี มีมาตั้งแต่เกิด ก็เพียงแค่เอาอุปกรณ์นั้น มาทำความรู้จักกับจิต จิตเป็นตัวผู้รู้ ลมหายใจ ก็เป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ เป็นเครื่องระลึกรู้ของจิตเท่านั้น อุปเทศของการทำสมถะ ไม่มีอะไรมากนอกจาก จิตหนึ่งอารมณ์หนึ่ง คือหาอารมณ์ใดๆ มาให้จิต ระลึกอยู่อยู่ มีความถี่ อยู่เป็นนิจ ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ คำบริกรรม หรืออะไรก็แล้วแต่ สี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เป็นอุปเทศวิธี ที่ให้จิตอยู่ในอารมณ์เดียว การที่จิตจะ มีความ เข้าคลึงกับอารมณ์นั้นก็เป็นไปได้ แต่อารมณ์นั้นต้องไม่ก่ออกุศล พระเจ้าท่านจึง แนะนำให้ใช้ ลมหายใจหรืออานาปานสติเป็นฐาน เพราะเหมาะสมกับทุกจริตอัธยาศัย อย่างอื่นๆก็สุดแล้วแต่ ใครจะใช้อุบายอะไร ที่ สอดคล้องกับพุทธพจน์หรือสอดคล้องกับคำสอนพุทธเจ้า ก็พึงใช้ได้ ในช่วงแรกในการ สร้างอุปนิสัยให้จิตมีความตั้งมั่น มีอุบายหลายทางที่จะเอื้อเฟื้อ เพื่อให้จิต รู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างเป็นกลาง บุคคลผู้ภาวนา ก็ควรตั้งหลักอยู่ว่า เรามาปฏิบัติเพื่ออะไร ความสำคัญของการ เข้าใจในเบื้องต้นเป็นสิ่งที่ ดีเพื่อจะปูพื้นฐาน ไม่ฉะนั้นผู้ปฏิบัติก็จะหลงไขว้เขว ผิดเพี้ยนไปได้ง่าย บางคน มีการแนะนำจากที่อื่นไม่ดีก็ผิดเพี้ยนไป เอาภาวนาเอานิมิตบ้าง เอาแสงบ้างเอาหนังน้อยให้เจ้าของดูบ้าง ก็หลากหลาย ที่คนจะคิดว่าอันนี้คือ ผล ก็เพี้ยนมาหลายคน แล้วก็จะมีอีกหลายคนในอนาคต ที่สำคัญผิด เราไปดูในทุกพระสูตรหรือทุกคำสอนพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์ ล้วนแต่เน้นหนัก ที่จะ ปฏิบัติสมถะ เพื่อเป็นบาทฐานของการเจริญปัญญา เพื่อให้จิตมีกำลัง และเป็นบาทวิธี แห่งการนำ สมาธิหรือความตั้งมั่นแห่งจิตนั้น ไปใช้ประโยชน์ในการเดินปัญญา ไม่ใช่มาหาของพิเศษ กว่าคนอื่นหรืออย่างใดก็แล้วแต่ เมื่อใดที่เริ่มต้นในการอยากพิเศษกว่าคนอื่นอยากมีอะไรพิเศษ ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความเสียหาย วิกลจริต เพี้ยน หรือออกอ่าวไปมหาศาล วัดผลกันที่ ความไม่รู้ สมัยก่อนอยู่อีสาน คนแก่ๆก็มานั่งคุยกันนะ เห็นนั่นเราไปเห็นนี่เราไป สุดท้ายก็พากันหลงกันหมด ไม่เห็นใจตัวเอง จะไปเห็นอะไรไม่รู้คนนี้อยากเห็นแสงคนนั้นก็อยากเห็นบ้าง คนนี้อยากเห็นนิมิตคนนั้นก็อยากเห็นบ้าง กลายเป็นปรุงกันมั่วไปหมด แสงไม่เคยเห็นแล้วกลางวันนะ หลับตาอยากเห็นแสงก็มองนีออน แสงติดตาได้ง่าย ไม่ได้ภาวนาเอาสิ่งนั้นหรอก เราต้องเริ่มต้นให้ถูก บุคคลเริ่มต้นใหม่ควรจะวาง ทิฏฐิความเห็นให้ถูกว่าปฏิบัติสมถะไปเพื่ออะไร เจริญปัญญาไปเพื่อเห็นอะไร เมื่อวางหลักการถูกเหมือน ติดกระดุมเม็ดแรกถูก ก็จะเดินง่ายเข้าใจง่าย เปรียบเหมือนบุรุษบุคคล จะเดินไปทางทิศเหนือ เขาก็กำหนดเข็มทิศแล้วก็มุ่งเดินไปทางทิศเหนือ ถึงแม้จะเดินช้าหรือว่ากลางๆหรือว่าเร็ว สุดท้ายถ้าเขาไม่หยุดพักมีความเพียรอยู่ เขาก็ถึงทิศเหนือของเขาเป็นแน่ แต่บุรุษอีกบุคคลหนึ่ง จะเดินไปทางทิศเหนือ มีความขยันหมั่นเพียรมากเลยแต่ก้าวไปทางทิศใต้ ทุกความขยันที่เขามีอยู่ ทุกความมุ่งมั่นที่เขามีอยู่ก็คือไปภาคใต้ไม่ได้ไปภาคเหนือ ทิศที่เขาไปจึงผิดตั้งแต่แรกในการก้าว ขยันเท่าไหร่ ไม่มีความหมายต่อการเข้าใจ มีแต่จะผิดไปเรื่อยผิดไปเรื่อย นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ เชื่อมโยงกับพระสูตรหนึ่งที่ สำคัญมากสำหรับพระควรจะรู้ ครั้งหนึ่งพระเทวทัต มีลาภสักการะมหาศาล โอ้ สำลักข้าวปลาอาหารวันละห้าร้อยเป็นอย่างน้อย ไม่ต้องพูดถึงคนที่ไปห้อมล้อม เพราะความหลงผิดสำคัญผิด พระเจ้าได้ตรัสว่าตราบใด ที่บุรุษนี้จะถูกบำรุงบำเรอ ด้วย ลาภสักการะ ขนาดนี้ความชิบหายย่อมเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มเพิ่มพูนขึ้น เพิ่มพูนขึ้น ไม่ใช่ดีขึ้น คนจะนึกสำคัญผิด เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งถูกบำรุงเลยยิ่งเพิ่มพูนขึ้น สุดท้ายหายนะมาเยือน สันใดก็สันนั้น เปรียบเหมือนบุรุษที่เดินทางผิดในการปฏิบัติภาวนา แม้จะได้รับการสรรเสริญ แม้จะมีชื่อเสียง มีคนเฝ้าติดตามดูมากมายหรืออะไรก็แล้วแต่ มีลาภสักการะหลากหลาย คนเข้าหามหาศาล แต่ถ้าผิดแล้วก็ ความหายนะก็มาเยือนในจิตใจเขาแน่นอน นั้น บุคคลผู้รักในการปฏิบัติ ก็ต้องเริ่มต้น ด้วยการรู้ว่า ปฏิบัติไปเพื่ออะไร คำสอนของพระพุทธองค์ สอนปฏิบัติ แบบไหนเพื่ออะไรอย่างไร เพื่อจะได้ไม่หลงทาง ไม่ต้องงมเข็มในมหาสมุทร หรือว่าไม่ต้องเดาทางผิด ที่เบื้องต้นเป็นปฐมบทที่ควรทราบของผู้ปฏิบัติ เวลาขยัน จะได้ถูกจุด เหมือนคนจะขยันเอารวย เขาคิดว่าเขาจะขยันรวยแน่ อันนี้อุปมาเฉยๆ เขาก็รับจ้างแบกหามทุกวัน ตลอดจนถึงแปดสิบปี ขยันมาก แต่ความรวยไม่ปรากฏขึ้น เพราะขยันไม่ถูกทาง ฉะนั้น ความเพียรที่ถูกทางสำคัญมาก ท่านถึงมีสัมมาวายามะ ไว้เป็นตัวชี้วัด ว่าสิ่งที่เพียรอยู่ สิ่งที่พยายามอยู่นั้น กุศลที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นไหม กุศลที่เกิดขึ้นแล้วเจริญไหม อกุศลที่ยังไม่เกิดเกิดไหม อกุศล ที่เกิดขึ้นแล้ว ละไปได้ไวไหม เป็นตัวชี้วัด ไม่ใช่แสงสีเสียง Special Effect อะไรเลย ไม่มี Psychic Power ที่ไหนไม่มี มายาพิเศษไม่ได้เกี่ยว ดังนั้น บุรุษบุคคลผู้ปรารถนาการเดินทางที่ถูกต้องควรใส่ใจ พอเริ่มเดินทางแล้วจะได้ถูกต้อง เพราะถ้าถูกต้องแล้ว ก็เอื้อเฟื้อในการเดินทางได้ดี แถมทั้งเมื่อบอกคนอื่น ก็จะบอกในทิศทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่คนตาบอดจูงคนตาบอดบอกคนตาบอด ก็บอกกันผิดๆไปก็เสียโอกาส ทั้งผู้บอกทั้งผู้ถูกบอก ผู้ไม่รู้จูงคนไม่รู้ก็ไปด้วยความไม่รู้ งั้นสมถวิธี จึงเป็น อุปกรณ์การสร้างอุปนิสัยให้จิตมีความตั้งมั่น ปกติจิตมีความซัดสายโดยธรรมชาติของเขา ซัดสายรับอารมณ์ อารมณ์ทางไหน อารมณ์ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ นั่นน่ะเขาเรียกว่าอารมณ์ อารมณ์ทางตาท่านเรียกว่ารูปารมณ์ อารมณ์คือรูป อารมณ์ทางหู เขาเรียกว่าสัทธารมณ์ อารมณ์คือเสียง อารมณ์คือ เสียงก็ปรากฏทางหู อารมณ์คือรูปก็ปรากฏทางตา อารมณ์คือกลิ่น คันธารมณ์ก็ปรากฏทางจมูก อารมณ์คือรส รสารมณ์ ก็ปรากฏทางลิ้น โผฏฐัพพารมณ์ อารมณ์คือการสัมผัสก็ปรากฏทางกาย ธรรมารมณ์ ความคิดความรู้สึกก็ปรากฏทางใจ นี่อารมณ์ ที่ปรากฏขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทั้งวี่ทั้งวัน ทั้งหลับทั้งตื่น กลางคืนเป็นควัน กลางวันเป็นไฟ กลางคืนเป็นควันก็คือฝัน กลางวันเป็นไฟก็คือคิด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  เป็นจริงเป็นจังเป็นตุเป็นตะ เป็นเหมือนจริงทั้งหมด ก็เหมือน ครูบาอาจารย์บอกว่า นี่ก็คือความ ฝันในขณะตื่น เวลาความฝันก็คือความคิดในขณะหลับ ก็พร้อมที่จะหลงทั้งสิ้น ดังนั้น เมื่อเราทำ สมถวิธี ก็เป็นไปเพื่อความตั้งมั่นของจิต ที่ไม่ให้จิต หลงแส่สายไปในอารมณ์อื่นๆ ที่บอกแล้วว่าอารมณ์คืออะไรเมื่อกี้ ให้จิตปักแน่นอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพื่อให้ปรากฏ สภาวะธรรมอื่นๆหนึ่งๆ ซึ่งเรียกว่าเอกคตารมณ์เกิดขึ้น สภาพธรรมที่ว่าชื่อว่าเอกคตารมณ์นี้คือเป็นหนึ่งกับอารมณ์นั้น อย่างแนบแน่น ฝึกไปเพื่ออะไร หนึ่ง ให้จิตมีความตั้งมั่น สองคือ ให้จิตมีกำลัง เป็นพละของจิต ตามให้จิตมีความคุ้นชิน คุ้นชินกับอะไร คุ้นชินกับอุปนิสัยการทำภาวนา เมื่อจิตมีความคุ้นชินกับอะไร ก็จะจำสภาพการไม่ได้แม่น เหมือนคนน่ะคุ้นชินกับการผิดศีลก็ผิดศีล คุ้นชินกับการกินเหล้า การเล่นการพนันก็ทำอย่างนั้น พอจิตเริ่มคุ้นชินกับการทำสมถะ สมถะก็จะเป็นพื้นของจิตได้โดยง่าย ผู้ปฏิบัติผู้นั้นจะเข้าถึงอัปปนาหรือไม่ก็ตาม อย่างน้อยที่สุดเป็นอุปจารสมาธิหรือคณิกะ หมายถึงว่าสมาธิเป็นขณะขณะ หรือสมาธิที่มีความตั้งมั่น ที่จะพร้อมจะจรไปในอารมณ์ต่างๆ ตลอดจนถึงที่สุดก็คืออัปปนาสมาธิที่เป็นเอกคตารมณ์ อุปกรณ์เหล่านี้ก็ยังใช้เป็นบาทฐานแห่งการเจริญปัญญาได้ แม้ส่วนแรกๆที่พูดจะมีกำลังน้อยก็ตาม สมาธิที่บุคคลฝึกอย่างสม่ำเสมอก็มีวสี จิตที่ตั้งมั่น ไม่ซัดสายโดยง่ายก็สร้างอุปนิสัยให้จิตผู้นั้น มีความเที่ยงตรง ไม่ว่าในชีวิตประจำวัน หรือว่าในรูปแบบก็ช่วยเอื้อเฟื้อโดยมาก แต่แน่นอนว่าเป็นของเจริญของเสื่อม เป็นปกติ บุคคลก็พึงทำหรือว่าฝึกสิ่งนั้นบ่อยๆ เป็นอุปนิสัย การมีวินัยตัวเองทำสม่ำเสมอจึงเป็นเรื่องสำคัญ พอฝึกให้จิตมีความตั้งมั่นแล้ว อุปกรณ์การฝึกอีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าท่านแนะนำก็คือการเจริญปัญญา หรือในภาคในภาษาก็เรียกว่าวิปัสสนาก็ได้ วิก็คือวิเศษ ปัสสนาการเห็น การเห็นอย่างพิเศษ เห็นอะไร เห็นความจริง ไม่ใช่เห็นอะไรพิเศษกว่าคนอื่น มันจะไปเห็นพระอาทิตย์อยู่ไกลเท่านั้น ผีอยู่ตรงนั้น เทวดาอยู่ตรงนี้ เห็นจุลินทรีย์อยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ เห็นในที่นี้ก็คือเห็นความจริงนั่นเอง เห็นมีอยู่สองลำดับในการเจริญปัญญา อุปกรณ์ที่ใช้เรียนรู้การเจริญปัญญาก็มีสองอย่างก็คือรูปธรรมกับนามธรรม หรือว่าเรียกกว้างๆก็คือขันธ์ห้าเรียกแคบลงมาก็คือกายใจ อุปกรณ์ที่ว่าด้วยเรื่องของรูปขันธ์หรือกาย จิตจะสามารถตามเห็นเป็นปัจจุบันขณะได้ เพราะว่ากายปรากฏอยู่ตลอดเมื่อจิตไปรับรู้จึงเห็นเป็นปัจจุบันได้ นั้นรูปที่ปรากฏไม่ว่าอิริยาบถใดก็ดียืนเดินนั่งนอน หรือว่าอิริยาบถย่อยๆ การกินการดื่มการพูดการลิ้ม คูเข้าเหยียดออกเหลียวซ้ายแลขวา เดินหน้าถอยหลังนุ่งผ้าห่มผ้าเข้าห้องน้ำ อิริยาบถย่อยๆอย่างนี้ก็เป็นอุปกรณ์แห่งการรู้สึกตัวหรือเจริญสติสัมปชัญญะได้ ดังปรากฏในมหาสติปัฏฐานสูตร อยากทบทวนหรือว่าอยากสร้างความมั่นใจว่าพูดผิดพูดถูกก็ไปดูเองในพระไตรปิฎก อิริยาบถหรือว่าการอาศัยกายด้วยอิริยาบถเหล่านี้ เพื่อเฟื้อให้ผู้ปฏิบัติได้เห็นการทำงานของกายอย่างเป็นธรรมชาติ นี่จะบอกว่าเห็นไปเพื่ออะไร เมื่อกี้บอกแล้วในภาพรูปธรรม สามารถเห็นได้เป็นปัจจุบันขณะ แต่ในภาคนามธรรม ก็คือเรื่องของความรู้สึกก็ดี การปรุงแต่งคิดนึกต่างๆก็ดี ต้องเห็นตามหลัง ต้องมีอารมณ์นั้นเกิดขึ้นก่อนแล้วถึงจะเห็นได้ในภาพของนามธรรม ไม่สามารถจะเห็นตรงๆได้ ยังมีความโกรธเกิดขึ้น ความโกรธต้องเกิดขึ้นแล้ว จิตถึงจะไปตามรู้ เพราะจิตดวงแรกเป็นจิตที่อยู่พร้อมกับความโกรธขณะหนึ่ง แล้วก็ดับไป จิตอีกดวงหนึ่งถึงตามรู้ว่าขณะเมื่อกี้ประกอบไปด้วยโทสะ แต่มันเร็วมาก อันนี้เล่าให้ให้เห็นเป็นภาพเฉยๆ เป็นต้น ดังนั้น การเจริญปัญญา หรือการเจริญวิปัสสนา จึงอาศัยอุปกรณ์ เพียงสอง อย่างก็คือรูปนาม หรือกายใจนี้เท่านั้น เป็นอุปกรณ์การเจริญปัญญา ทำไมใช้แค่นี้ แค่ขันธ์ห้า ย่อยไปอีกเป็นอายตนะธาตุอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าทำไมใช้อยู่แค่ในกรอบนี้ เพราะสิ่งที่จิต มีความวิปลาสคือสัญญาวิปลาสความหลง ความเข้าใจผิดอยู่ก็เข้าใจผิดในขันธ์ห้านี่แหละ เข้าใจผิดในเรื่องของกายใจในเรื่องของรูปนามนี้ไม่ได้เข้าใจผิดเรื่องอื่น เพราะเข้าใจผิดเรื่องนี้จึงเข้าใจผิดเรื่องอื่นมหาศาล เข้าใจผิดว่าอะไร เพราะเข้าใจผิดว่ารูปนามขันธ์ห้า เป็นเราของเราตัวตนของเรา เมื่อเข้าใจผิดอย่างนี้แล้วก็เลยพาล ไปสำคัญผิดทำผิดคิดผิดพูดผิดไปเรื่อย เริ่มต้นมาจากความสำคัญผิดนี่เอง สำคัญผิดว่ารูปคือกายนี้ เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเราของเราอยู่จริง เข้าใจสำคัญผิดว่าเวทนาคือความรู้สึก สัญญาความหมายรู้สังขารความปรุงแต่งคิดนึก และวิญญาณจิตที่รู้แจ้งอารมณ์ ว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเราของเราตัวตนของเรา ทิฏฐิอย่างนี้ท่านเรียกว่าทิฏฐิวิปลาสหรือสัญญาวิปลาส การเจริญปัญญาจึงเป็นเพื่อการแก้หลงในสิ่งนี้ หลงสิ่งใดจึงต้องเจริญสิ่งนั้น หมายถึงว่า หลงในสิ่งใดจึงต้องเรียนสิ่งนั้นให้รู้ ทำสิ่งนั้นให้เจริญ สำคัญผิดในรูปนามก็ต้องเอารูปนามมาเรียน มาเรียนจนเห็นความจริงว่า รูปนามขันธ์ห้าเป็นอย่างไร การเดินปัญญาไม่ใช่เป็นเพื่อการเห็นขันธ์ห้า ไม่ใช่เพื่อการดูขันธ์ห้า แต่อาศัยอุปกรณ์คือขันธ์ห้าที่หลงอยู่นี้ มาสังเกตมารู้มาดูเพื่อเห็นความจริงในขันธ์ห้า ความจริงอะไรที่ซ่อนอยู่ ความจริงก็คือ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตาเวทนานัตตาสัญญานัตตา สังขารานัตตาวิญญาณังอนัตตา ความจริงที่ซ่อนอยู่ก็คือ รูปนามขันธ์ห้าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ไม่ใช่อัตตาตัวตนที่บุคคลใดๆจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นได้ว่าเราของเราตัวตนของเรา นี่แหละกระบวนการของการ พูดโดยย่อสังเกตให้เป็นลำดับให้เห็น กระบวนการของการได้ เดินปัญญา หรือได้เห็นความจริง ในขันธ์ห้าก็เพื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ที่บอก คือเห็นธรรมชาติ ของขันธ์ห้าตามเป็นจริง คือเห็นสภาวะของสามัญลักษณะหรือไตรลักษณ์ก็ได้ แล้วแต่จะเรียก เมื่อเห็นแล้วจิตก็เบื่อหน่ายแล้ว คลายความยึดถือตามลำดับ แต่ประตูบานแรกคือต้องสร้างเหตุให้ทิฏฐิถูกต้อง พูดอย่างนี้ไปอาจจะไม่ถูกใจ อยากให้เห็นอยากให้ รู้พิเศษของคนอื่นก็แล้วไป อยากให้รู้ให้แน่ใจก็ไปสืบค้นดู จะได้รู้ว่าผิดถูก เมื่อเรารู้ เป้าหมายในการปฏิบัติเข้าใจโครงสร้างการปฏิบัติ รู้ว่าจะปฏิบัติ หนึ่งสองสามสี่เพื่ออะไร สมถะเป็นไปเพื่ออะไร เจริญปัญญาหรือเดินวิปัสสนาเป็นไปเพื่ออะไร ใช้ โอกาสในการภาวนาได้ถูกต้องถูกทาง เมื่อเดินถูกผลก็ออกมาถูก เมื่อปฏิบัติถูกผลก็ออกมาถูก เมื่อวางใจไว้ตั้งแต่แรกถูก ภาวนาไปถูกทิฏฐิก็ออกมาถูกด้วย ดังอุปมาที่พระเจ้าตรัสไว้ ว่าบุคคล เอาลูกเดือยก็ดี ลูกเดือยดิบนะ หรือเอาข้าวเปลือก หรือลูกเดือยก็ดีมาวางไว้ในฝ่ามือ เขาวางเมล็ด ต่างๆเหล่านี้นอนอยู่ และบุรุษผู้นั้นก็กำแล้วกำอีก ไม่มีทางเลยที่ลูกเดือยหรือข้าวเปลือกจะแทงมือเขาให้เป็นแผล พระเจ้าบอกตรัสฉันใดก็ฉันนั้น เพราะบุรุษนี้ วางจิตไว้ผิด เริ่มต้นผิด วางจุดมุ่งหมายไว้ผิด ผลก็ออกมาผิด แต่ขณะที่บุคคลหนึ่งบุคคลใด เอาข้าวเปลือก วางชี้ไว้ ตั้งไว้ในมือ ลูกเดือยวางตั้งไว้ในมือ เมื่อบุรุษบุคคลนั้นกำเข้ามา เลือดออกแล้ววันนี้ สามารถแทงเข้าไปในเนื้อได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ท่านตรัสว่า เพราะบุรุษบุคคลนั้น วางจิตไว้ถูก วางทิฏฐิไว้ถูกตั้งแต่แรก วางจุดมุ่งหมายไว้ถูก การแทงตลอดซึ่งธรรมก็เป็นไปได้ งั้นบันไดขั้นแรกในการที่จะภาวนา เจริญสมถะ เพื่อให้จิตมีกำลังตั้งมั่นแล้ว บันไดขั้นแรก ก็คือต้องการ ที่จะฝึกอบรมจิตใจ เพื่อสร้างเหตุของสัมมาทิฏฐิความเห็นตรงนั่นเอง เพื่อละ สังโยชน์เครื่องผูกใจที่ท่านเรียกว่าสักกายทิฏฐิเสียได้ นั้น ก็ถึงลำดับขั้นตอนให้ถูก ค่อยๆก้าวให้ถูก ช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่ให้ตรง ถ้าเร็วและผิดทางก็เสียโอกาส ช้าไปอีก ตั้งจิตตั้งใจดีๆ อธิบายพอสังเขปก็ต้องลงมือทำปฏิบัติ ใช้เวลาทุกอย่าง แต่คุ้มค่า ทุกการปฏิบัติที่ถูกทางถูกต้อง เป็นเวลาที่คุ้มค่า แต่ทุกการปฏิบัติที่ผิด เพี้ยน หรือว่าหลงทาง เป็นเวลาที่ไม่คุ้มค่า คือเสียประโยชน์ไป ตั้งใจให้ดี ตั้งใจปฏิบัติให้ถูก